สวัสดีครับนักเรียนมาพบกับวิชาคณิตศาสตร์ชั้นม.6 นะครับในหน่วยนี้ครับเรากำลังเรียนรู้กันเกี่ยวกับในเรื่องการวัดแนวโน้มเข้าสู่ส่วนกลางนะครับและในคลิปวิดีโอนี้ครับก็จะเป็นการเรียนรู้ต่อยอดนะครับในเรื่องของการหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลที่มีการแจกแจงความถี่แบบไม่เป็นกลุ่มนะครับซึ่งนักเรียนก็มีประสบการณ์เดิมในการหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลมาแล้วนะครับทั้งค่าเฉลี่ยแบบธรรมดานะครับค่าเฉลี่ยเลขคณิตแบบถ่วงน้ำหนักแล้วก็ค่าเฉลี่ยเลขคณิตแบบรวมนะครับซึ่งในวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันอีกหนึ่งประเภทครับสำหรับข้อมูลที่มีการแจกแจงความถี่เป็นตารางนะครับแต่ไม่ได้จัดอันตภาคชั้นมาให้เรานั่นเองครับก่อนอื่นครับเราไปดูสูตรในการคำนวณกันก่อนนะครับถ้าคุณครูกำหนดให้ครับ x 1 x 2 x 3ไปจนถึง xk นะครับเป็นค่าของข้อมูลที่เกิดจากการสังเกตได้ของเรานะครับแล้วก็กำหนดให้ f1 f2 f3 จนถึง fk ครับเป็นความถี่ของข้อมูลแต่ละค่าตามลำดับนะครับจากข้อมูลข้างต้นนี้เราก็สามารถที่จะมาคำนวณเป็นค่าเฉลี่ยเลขคณิตได้จากสูตรต่อไปนี้ครับ นั่นก็คือ x bar ครับจะมีค่าเท่ากับซิกมาหรือผลรวมนะครับของ fi คูณกับ xi เมื่อ i เริ่มต้นที่ 1 จนถึง k นะครับแล้วก็หารด้วยจำนวนข้อมูลทั้งหมดหรือค่า n ซึ่งเราก็สามารถที่จะหาจำนวนข้อมูลทั้งหมดหรือค่า n ได้จากผลรวมของความถี่นั่นเองครับหรืออาจจะเขียนอยู่ในรูปของซิกมา fi เมื่อ i เริ่มต้นที่1นะครับหรือ i เท่ากับ1จนถึง k นั่นเองครับ สำหรับในการหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลที่มีการแจกแจงความถี่แบบไม่เป็นกลุ่มนะครับก็จะมีความคล้ายคลึงกันกับการหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตแบบถ่วงน้ำหนักนั่นเองครับแต่ในที่นี้น้ำหนักที่เรานำมาคูณนะครับหรือน้ำหนักที่นำมาถ่วงก็จะเป็นความถี่ของข้อมูลแต่ละค่านั่นเองครับและทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็นสูตรที่เกี่ยวข้องแล้วก็แนวคิดในการคำนวณหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลที่มีการแจกแจงความถี่แบบไม่เป็นกลุ่มนะครับนักเรียนก็มีความรู้ความเข้าใจที่ดีพอแล้วใช่ไหมครับงั้นเราไปฝึกประสบการณ์กันเพื่อให้เห็นว่าเราสามารถนำสูตรเหล่านี้ไปใช้ได้อย่างไรนะครับในตัวอย่างที่1ครับนักเรียนคุณครูก็จะมีเหตุการณ์นะครับเป็นสถานการณ์เกี่ยวกับค่าขนมของนักเรียนจำนวน30คนนะครับอยากจะให้นักเรียนลองคำนวณค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลชุดนี้ดูนะครับ ข้อมูลก็จะปรากฏดังตารางนี้นะครับนักเรียนจะเห็นว่า ข้อมูลของนักเรียนทั้ง 30 คนนะครับอยู่ในรูปของตารางแจกแจงความถี่ใช่ไหมครับมีอันตรภาคชั้นเป็นค่าขนมซึ่งอันตรภาคชั้นนี้ก็ไม่ได้ระบุออกมาเป็นช่วงแต่อย่างใดนะครับก็จะมีเพียงค่าสังเกตได้แค่1ค่าเท่านั้นนะครับแบบนี้เรียกว่าเป็นข้อมูลที่แจกแจงความถี่แบบไม่เป็นกลุ่มนะครับนอกจากนั้นครับยังมีการกำหนดจำนวนคนนั่นก็คือความถี่มาให้ด้วยนะครับแบบนี้ก็แปลว่าอันตรภาคชั้นที่1นะครับค่าขนมเป็น30 บาทเนี่ยก็จะแปลว่ามีนักเรียนอยู่ทั้งหมด5คนนะครับที่ได้ค่าขนม30 บาท อันตรภาคชั้นที่2ครับ35ตรงนี้แปลว่าอะไรครับ ก็แปลว่ามีนักเรียนทั้งหมด6คนที่ได้ค่าขนมมาคนละ35 บาทนะครับแบบนี้เราก็จะต้องคำนึงถึงนะครับว่าข้อมูลแบบนี้ควรจะต้องนำมาหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตแบบแจกแจงความถี่แบบไม่เป็นกลุ่มนั่นเองครับ จากข้อมูลนี้นะครับคุณครูก็จะเพิ่มคอลัมน์เติมเข้าไปครับเป็น fi คูณกับ xi นะครับ150 ในอันตรภาคชั้นที่1นั้นก็เกิดจากอะไรครับนักเรียน ก็เกิดจากการนำ30 คูณกับ 5 นั่นเองนะครับอันตรภาคชั้นที่2เป็น210ตรงนี้ก็เกิดจากการนำ35 คูณกับความถี่ก็คือ6นะครับก็ทำแบบนี้จนครบทุกอันตรภาคชั้นครับทางด้านล่างครับคุณครูก็หาจำนวนคนทั้งหมดมาแล้วนะครับก็จะเกิดจากการหาผลรวมของความถี่ครับตัวเลข30ตัวนี้นะครับก็มาจากการนำ5บวก6บวก4บวก11แล้วก็บวก4นั่นเองครับ แล้วก็ตัวเลข 1,215 ตรงนี้ครับแทนด้วยผลรวมของ fi xi นะครับก็แปลว่าให้เรานำตัวเลขทั้งหมดนะครับทางด้านบนก็คือ150รวมกับ210รวมกับ160รวมกับ495แล้วก็นำมารวมกับ200นะครับนี่ก็จะเป็นแนวคิดแล้วก็ที่มาของจำนวนที่ปรากฏอยู่ในตารางครับ เท่านี้เราก็พร้อมที่จะนำข้อมูลต่างๆไปแทนค่าลงในสูตรการคำนวณและครับนักเรียน เราก็ขออ้างสูตรก่อนนะครับจากการคำนวณค่าเฉลี่ยเลขคณิตครับมีสูตรการคำนวณคือ x bar เท่ากับซิกมาของ fi xi เมื่อ i เริ่มต้นที่1จนถึง k นะครับแล้วก็หารด้วยจำนวนข้อมูลหรือ n เพียงเท่านี้นักเรียนก็เห็นแนวทางว่าจะต้องแทนตัวเลขอะไรลงไปแล้วใช่ไหมครับนักเรียน นั่นก็คือว่า x bar ของเราครับจะเท่ากับ 1,215 แล้วก็หารด้วยจำนวนข้อมูลนั่นก็คือ30ครับ ผลลัพธ์จากการคำนวณในที่นี้ครับคุณครูได้ออกมาเป็น 40.5 ครับก็เลยเป็นที่มาของคำตอบว่าค่าเฉลี่ยเลขคณิตของค่าขนมของนักเรียนทั้ง30คนนี้นะครับก็จะเท่ากับ 40.50 บาทนั่นเองครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับสำหรับแนวทางในการนำค่าเฉลี่ยเลขคณิตไปใช้นะครับแต่เพื่อความแม่นยำของนักเรียนครับเราไปดูอีกสักตัวอย่างหนึ่ง ในตัวอย่างที่2ครับคุณครูก็จะ ยกสถานการณ์นะครับเกี่ยวกับการสอบวิชาวิทยาศาสตร์นะครับซึ่งก็มีการระบุว่ามีนักเรียนที่ได้12คะแนนอยู่5คนนะครับมีนักเรียนที่ได้15คะแนนอยู่4คนนะครับได้9คะแนนอยู่2คน มีนักเรียนที่ได้18คะแนนอยู่3คนแล้วก็มีนักเรียนที่ได้16คะแนนอยู่6คนนะครับอยากจะให้นักเรียนลองช่วยกันหาค่าเฉลี่ยของคะแนนสอบในครั้งนี้นะครับ จากการสังเกตข้อความในโจทย์นักเรียนก็จะเห็นว่าข้อมูลเนี่ยไม่ได้อยู่ในรูปของตารางแจกแจงความถี่ใช่ไหมครับ แต่เขาอธิบายนะครับพรรณนามาให้เราเห็นว่ามีข้อมูลที่เกิดจากการสังเกตได้นะครับก็คือคะแนนแล้วก็มีความถี่มาให้เราด้วยนะครับแบบนี้ถึงแม้ว่าข้อมูลจะไม่อยู่ในรูปของตารางแต่ก็ยังอิงอยู่กับหลักการในการหาค่าเฉลี่ยแบบไม่แจกแจงนะครับหรือมีการแบ่งข้อมูลเป็นกลุ่มแต่ไม่ได้มีการแจกแจงออกมาเป็นช่วงนะครับ เราก็ยังสามารถใช้แนวคิดเดิมจากตัวอย่างที่1ได้นะครับไปดูวิธีทำกัน วิธีทำนะครับคุณครูก็จะขออ้างจากสูตรการคำนวณก่อนนะครับจาก x bar ของเราเนี่ยเท่ากับผลรวมของ fi xi เมื่อ i เริ่มต้นที่1จนถึง k นะครับแล้วก็หารด้วย n คราวนี้ครับคุณครูก็จะแทนค่าไปทีละคู่ของข้อมูลนะครับนั่นก็คือ x bar ของเราเนี่ยจะมีค่าเท่ากับ9คูณกับ2นะครับจากนั้นก็จะเป็นบวกกับ12คูณกับ5นะครับบวกกับ15คูณกับ4บวกกับ16คูณกับ6นะครับบวกกับ18คูณกับ3นะครับจำนวนทั้ง5ชุดนี้นะครับก็เกิดจากการนำค่าของข้อมูลที่เป็นคะแนนนะครับไปคูณกับความถี่นั่นเองครับส่วนตัวเลขครับ20ตรงนี้ก็คือจำนวนข้อมูลทั้งหมดนะครับก็สามารถหาได้จากผลรวมของความถี่นั่นเองนั่นก็คือสามารถคำนวณได้จาก5บวก4บวก2บวก3แล้วก็บวก6ครับนักเรียน ผลลัพธ์จากการคำนวณในข้อนี้นะครับเราก็จะได้ว่า x bar ของเราเนี่ยมีค่าเป็น 14.4 นะครับก็เลยเป็นที่มาของคำตอบว่าคะแนนเฉลี่ยของคะแนนสอบในครั้งนี้นะครับเท่ากับ 14.4 คะแนนนั่นเองครับ นี่ก็จะเป็นทั้ง2ตัวอย่างนะครับที่ทำให้เราเห็นว่าเราจะมีแนวทางในการนำสูตรการคำนวณค่าเฉลี่ยเลขคณิตไปใช้ได้อย่างไรบ้าง ไม่ยากเลยใช่ไหมครับสำหรับแนวคิดในการคำนวณวันนี้ครับถ้าตอนนี้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจแล้วก็เห็นแนวทางในการนำไปใช้แล้วนะครับคุณครูก็จะมีกิจกรรมอยากจะให้นักเรียนไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนๆนะครับอยากจะให้นักเรียนและเพื่อนนะครับหรืออาจจะใช้การแบ่งกลุ่มกันก็ได้นะครับลองร่วมกันคิดโจทย์หรือสถานการณ์ในชีวิตจริงของนักเรียนที่จะต้องใช้แนวคิดในการหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลที่มีการแจกแจงความถี่แบบไม่เป็นกลุ่มนะครับ จากโจทย์ปัญหานั้นอยากจะให้นักเรียนลองช่วยกันครับแสดงวิธีการหาคำตอบ โดยให้มีความถูกต้องตามหลักการคณิตศาสตร์นะครับ หลังจากนั้นครับลองสลับผลงานกับเพื่อนกลุ่มอื่นดูนะครับเพื่อแลกเปลี่ยนมุมมองในการแก้ปัญหานะครับเผื่อบางครั้งเพื่อนกลุ่มอื่นก็อาจจะมีเทคนิคหรือวิธีการที่แตกต่างจากเรานะครับหลังจากกิจกรรมนี้ครับเราจะกลับมาสรุปความรู้ร่วมกันอีกครั้งหนึ่ง เป็นไงบ้างครับนักเรียน โจทย์ปัญหาของนักเรียนก็มีความหลากหลายแล้วก็น่าสนใจมากเลยนะครับในบางสถานการณ์ก็จะเป็นเหตุการณ์ที่อยู่ใกล้ตัวนักเรียนเป็นอย่างมากนะครับเพียงเท่านี้เราก็จะเห็นว่าเราสามารถนำคณิตศาสตร์ไปใช้ในชีวิตจริงได้แล้วนะครับเรากลับมาสรุปความรู้ร่วมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในวันนี้ครับเราได้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันเกี่ยวกับการหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลที่มีการแจกแจงความถี่แบบไม่เป็นกลุ่มนะครับก็จะมีนิยามหรือสูตรในการคำนวณก็คือว่าถ้าเราให้ x1 x2 x3 ไปจนถึง xk เป็นค่าสังเกตได้หรือเป็นค่าของข้อมูลนะครับโดยที่มี f1 f2 f3 จนถึง fk เป็นความถี่ของข้อมูลแต่ละค่าตามลำดับแล้วนะครับเราสามารถที่จะคำนวณค่าเฉลี่ยเลขคณิตหรือ x bar ได้นะครับจากสูตรผลรวมของ fi xi นะครับเมื่อ i เริ่มต้นที่ 1 จนถึง k แล้วก็หารด้วย n นะครับในที่นี้ n ก็คือจำนวนข้อมูลทั้งหมดซึ่งก็อาจจะคำนวณได้จากผลรวมของความถี่นะครับหรือซิกมา fi เมื่อ i เริ่มที่ 1 จนถึง k นั่นเองแต่คราวนี้ครับก็อาจจะมีการสงสัยว่าแล้วสำหรับค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลที่แจกแจงความถี่แบบไม่เป็นกลุ่มของประชากรล่ะครับเราจะมีวิธีการเขียนสูตรอย่างไรนะครับหลายคนก็มีคำตอบในใจแล้วใช่ไหมครับว่าเราก็แค่เปลี่ยนจากสัญลักษณ์ x bar ตัวนี้ให้กลายเป็นมิวนะครับแล้วก็เปลี่ยนจากสัญลักษณ์ n เล็กให้กลายเป็น n ใหญ่นั่นเองครับและนี่ก็จะเป็นแนวคิดในการหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลที่เราแลกเปลี่ยนกันในวันนี้นะครับแต่นักเรียนอย่าเพิ่งไปไหนนะครับเรามีกิจกรรมถัดไปครับเราจะมาทดสอบความเข้าใจกันนะครับว่าหลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้แลกเปลี่ยนแล้วก็นำไปบูรณาการนะครับกับความรู้เดิมของนักเรียนแล้วนะครับนักเรียนสามารถที่จะผ่านด่านการทำโจทย์ต่อไปนี้ได้ไหมนะครับ โจทย์แรกครับเป็นการทดสอบความเข้าใจในข้อที่1ครับ คุณครูจะกำหนดคะแนนสอบวิชาตรรกศาสตร์ของนักเรียนห้องหนึ่งนะครับจำนวน 40 คนก็ได้ผลดังตารางต่อไปนี้นะครับอยากจะให้นักเรียนลองคำนวณหาคะแนนเฉลี่ยของนักเรียนห้องนี้นะครับหรือนั่นก็คือการคำนวณหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตของคะแนนสอบวิชาตรรกศาสตร์นั่นเองครับ นักเรียนอ่านโจทย์แล้วเป็นไงบ้างครับพอเห็นไหมครับว่าตรงไหนเป็นค่าคะแนนตรงไหนเป็นความถี่ นักเรียนมองออกแล้วลองไปทำโจทย์ข้อนี้กันครับ ในโจทย์ข้อนี้นะครับเราก็จะเห็นว่าคะแนนตรงนี้ครับก็จะเป็นค่าของข้อมูลนะครับส่วนจำนวนนักเรียนก็คือความถี่นั่นเองครับดังนั้นเราก็สามารถที่จะใช้สูตร x bar เท่ากับผลรวมของ fi xi นะครับเมื่อ i เริ่มต้นที่ 1 จนถึง k แล้วก็หารด้วยจำนวนข้อมูลครับคุณครูก็จะขอแทนค่าลงไปในสูตรเลยนะครับจะได้ว่า x bar ของเราเนี่ยเท่ากับ3นะครับคูณกับ10บวกกับ7คูณกับ11นะครับบวกกับ26คูณกับ15บวกกับ3คูณกับ17แล้วก็ไปบวกกับ1คูณกับ18นะครับแล้วก็หารด้วยจำนวนข้อมูลนักเรียนก็อาจจะนำผลรวมของความถี่มาใช้แทนจำนวนข้อมูลก็ได้นะครับ หรือถ้าให้เร็วกว่านั้นครับมีใครสังเกตได้ไหมนะครับว่าโจทย์ให้จำนวนข้อมูลทั้งหมดมาแล้วครับนั่นก็คือ40นั่นเองเราก็สามารถที่จะหาได้ทั้ง2แบบนะครับจะใช้40จากโจทย์ก็ได้หรือจะหาผลรวมของความถี่ก็ได้นะครับ สรุปคำตอบครับในข้อนี้เราก็จะพบว่าคะแนนสอบวิชาตรรกศาสตร์ของนักเรียนห้องนี้นะครับจะได้เท่ากับ 14.15 คะแนนครับ เป็นไงครับนักเรียนได้คำตอบที่เหมือนกับคุณครูไหมครับแต่ถ้านักเรียนมีวิธีการที่ต่างออกไปก็ไม่เป็นไรนะครับบางคนก็อาจจะไปสร้างข้อมูลเพิ่มเติมลงไปในตารางนะครับแล้วค่อยนำมาแทนค่าในสูตรก็สามารถทำได้ทั้ง2ลักษณะนะครับ เราผ่านไป1ข้อแล้วนะครับผ่านไป1ด่านแล้วมาดูอีกสักข้อหนึ่งครับการทดสอบความเข้าใจในข้อที่2ครับ คุณครูก็จะกำหนดข้อมูลนะครับจากการสำรวจอายุของนักเรียนชั้นม.ปลายจำนวน100คนนะครับแล้วก็จากการสำรวจครั้งนี้ก็จะพบว่านักเรียนที่มีอายุ15ปีมี16คนนะครับนักเรียนที่มีอายุ16ปีมีจำนวน35คน แล้วก็นักเรียนที่มีอายุ17ปีครับมีจำนวน22คนแต่ยังไม่หมดนะครับโจทย์ยังพูดถึงนักเรียนที่มีอายุ18ปีครับว่าจะเป็นนักเรียนที่เหลือจาก ข้อมูลจากการสำรวจ ของนักเรียนอายุ15ปี16ปีแล้วก็17ปีนะครับแบบนี้เราจะมีวิธีการคำนวณหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตของนักเรียนทั้ง100คนอย่างไรครับ นักเรียนลองไปทำโจทย์ข้อนี้เลยครับ เป็นยังไงบ้างครับนักเรียนในการทำโจทย์ข้อนี้ครับสิ่งที่เราต้องหาให้ได้ก่อนคืออะไรครับก็คือจำนวนนักเรียนที่มีอายุ18ปีนั่นเองนะครับนักเรียนก็สามารถที่จะใช้แนวคิดว่าเราก็นำจำนวนคนทั้งหมดครับคือ100เป็นตัวตั้งนะครับแล้วก็หักออกด้วยจำนวนนักเรียนที่มีอายุ15ปี16ปีแล้วก็17ปีใช่ไหมครับผลลัพธ์ที่เหลือก็จะเป็นจำนวนนักเรียนที่มีอายุ18ปีนั่นเองครับหรือถ้าเราเขียนให้อยู่ในรูปของวิธีทำนะครับเราก็สามารถที่จะวิเคราะห์ออกมาได้ครับว่าจำนวนนักเรียนที่มีอายุ18ปีครับก็จะมีเท่ากับ 100ลบ16ลบ35ลบ22หรือนั่นก็คือ27คนนั่นเองครับเพียงเท่านี้เราก็จะมีค่าของข้อมูลที่เราสังเกตได้นั่นก็คืออายุนะครับกับค่าความถี่ของข้อมูลแต่ละค่าครับนั่นก็คือ16 35 22แล้วก็27ถูกต้องไหมครับเพียงเท่านี้เราก็พร้อมแล้วครับที่จะนำไปแทนค่าลงในสูตรการคำนวณค่าเฉลี่ยเลขคณิตนะครับ จากสูตรครับ x bar เท่ากับผลรวมของ fi xi เมื่อ i เริ่มต้นที่1จนถึง k นะครับแล้วก็หารด้วย n เราก็แทนค่าข้อมูลต่างๆลงไปครับ ผลลัพธ์จากการคำนวณครับนักเรียนก็น่าจะได้ออกมาตรงกับคุณครูครับว่านั่นก็คือ 16.6 นั่นเองครับนั่นก็เป็นคำตอบของกิจกรรมทดสอบความเข้าใจในข้อที่2นะครับว่าค่าเฉลี่ยเลขคณิตของนักเรียนทั้ง100คนเท่ากับ 16.6 ปีนั่นเองครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับถ้าใครสามารถทำกิจกรรมทดสอบความเข้าใจทั้ง2ข้อได้อย่างถูกต้องคุณครูก็มีความมั่นใจว่านักเรียนก็สามารถที่จะนำสูตรในการคำนวณนี้ไปใช้ได้อย่างแม่นยำแล้วนั่นเองครับ สำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับการหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลที่มีการแจกแจงความถี่แบบไม่เป็นกลุ่มนะครับคุณครูก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ